สวัสดีค่ะ
ครับผม
นปตแก้งคอนะคะ วันนี้จะมาเป็นครูพาทำทำ อี เอ็ม บอลค่ะ ที่แปลงแม่บัวไข่บัวสิมค่ะ จะมาดูวิธีการทำ อี เอ็ม บอลกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี
สลาว
ดินสองส่วนค่ะ ดินสองส่วน คือก็คือถ้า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 สองส่วนนี้เราจะสองถังนะคะ
ดินอะไรคะ
ดินสองถัง ดินเก็บเอาเป็นดินร่วนดินดินใต้ต้นไม้ดินใต้กอไผ่
ดินดำดี
ค่ะ
ดินเหมือนกันค่ะ
ดินค่ะสองส่วน
โอ้สิว่าปันพันมือด้วยนะ
แล้วมีอย่างอีกครับ
ต่อไปเป็นอันนี้นะคะรำค่ะรำหนึ่งส่วนค่ะ
แกรบ
แกลบอีกหนึ่งส่วน
รอไปกัน
แยบหนึ่งส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้ำหนึ่งส่วน
ค่ะดินสองค่ะ
แล้วก็
ขี้เป็ด
อืม
อันนี้เพิ่มเพิ่มปุ๋ยคอกค่ะ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก ขี้หมูขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดค่ะ
ไปน้ำ
ปุ๋ย
ส่วนก็
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
ดินสอง
ดินสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค
เนี่ย
เข้า
ต่อไป
เข้าให้เข้ากัน
ขั้นตอนคลุกเคล้า
เขาแต่น้องมือคูกแมวแม่ส่วนคู่ผสมเนี่ยแม่พี่พิเชษเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยมากระเป๋าแล้ว
เอาเลยเหรอ
เอาหมกจกให้พี่เชียดนะจกไม่ใช่
เราคือเราคือจะดีแต่ในท้องของเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คลุกเข้าแบบประมาณซ้ำใดครับประมาณ
คลุกให้มันเข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ค่อยเข้ากันเนาะ
จ้าพอเข้ากันแล้วเราก็จะลดด้วยน้ำน้ำหมักจุลินทรีย์
น้ำนี่จำเป็นต้องต้องตาบ่ครับรู้ว่าใส่หลายปานใดน้
น้ำสิบลิตร
ำประมาณสิบลิตร
ค่ะน้ำสิบลิตร จุลินทรีย์จุลินทรีย์เอ็มหนึ่งลิตรค่ะกับน้ำตาลหนึ่งลิตรค่ะ
สิบต่อหนึ่ง
จ้า
เอาน้ำตาลกันหนึ่งลิตรที่กันเนาะครับ
ค่ะ แล้วก็ผสมกันแล้วก็ลด
ลุกไปนี่ให้นะไว้
คลุกเคล้ากันปั้นให้เป็นก้อนนะคะ ให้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 มันไม่แห้งเกินไปอะค่ะ
สูตรนี้เขา
ไม่แฉะเกินไป
สูตรนี้เขาสามารถว่าเอาตายตัวเลยหรือว่าหรือว่าเขา
ปรับเปลี่ยนได้พ่อปรับเปลี่ยนได้ค่ะ
เขามีตายตัวเนาะครับ
จ้าไม่ตายตัวค่ะ
เราเราเปลี่ยนได้ใช่ไหมทำไมไม่มีคนมาเปลี่ยนคน
ยังยังจุลินทรีย์อย่างเงี้ย
ยังไม่เมื่อยหรอก
เมื่อกี้น่ะเปลี่ยนแล้วไง
ใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือว่าจุลินทรีย์ที่เราทำกันอ่ะจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้ หรือจะจุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่เราขยายอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
ขยาย
จุลินทรีย์แสงข้อแสงอะไรเงี้ย
จุลินทรีย์เขาใส่หลายเกินไปได้บ่ครับหรือจังหวะหรือว่า
มันไม่ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะได้
เนาะ
ค่ะได้ได้
มีเยอะใช้เยอะ
จากน้ำตาล
เป็นแต่ให้ไกลดีป่ะครับ
เขามีอย่างที่เป็นตะเกียบหมู
อันนี้ก็ประโยชน์ก็คือใช้ ปรับสภาพน้ำนะคะ บำบัดน้ำเสียปรับสภาพน้ำแล้วก็เป็นอาหารปลาได้ด้วยเพราะว่าส่วนผสม
ปรับสภาพน้ำ
ค่ะ
ป้องกันน้ำเสียให้อาหารปลาได้
ค่ะ
เรื่องอีกครับ
ก็อันนี้มันมีปุ๋ยคอกด้วยใช่ไหมมันสามารถเป็นปุ๋ยได้ด้วยแค่
ในหน้าเขาได้เนาะ
ดินทั้งนั้น
ต้นไม้อะไร
น้อยหน่อยค่ะดินทั้งนั้น
ลองลองหลุมปลูกต้นไม้ก็ได้
สามารถไปล้องกดหลุมปลูกต้นไม้ได้นะครับ
แม่ค่ะ
เชื้อเห็ดได้
ประโยชน์เยอะ
ดีแต่ว่าผู้
ลงทุนน้อยนะคะ แต่ประโยชน์ประโยชน์เยอะ
อ่า หลังจากคนให้เขากันเฮ็ดเลยครับบัดเนี่ย
น้ำค่ะ
ผสม
เราจะตามด้วยน้ำค่ะน้
โอ้แสดงว่าเราคนคนเก่งเลยนะ
หน่อกล้วยค่ะ นี่จุลินทรีย์หนึ่งลิตร
ประมาณ
หนึ่งลิตรค่ะ
หนึ่งลิตรที่บอกไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะหนึ่งลิตร
ต่อน้ำสิบลิตร
ต่อน้ำสิบลิตร
หนึ่งต่อสิบ กากน้ำตาลตามด้วยกากน้ำตาล นี่ก็เป็นลิตรแล้ว
เอาเลยครับสองคนเลยได้สองคนเลยใส่เลยใส่เลย ทำเองอยู่แล้ว
เกิดคนหนึ่งลิตรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ค่ะ
ได้ยิ่งดีครับใส่ไปเลย
เรามีเยอะใช้เยอะเราทำเองไม่ต้องกลัววันนี้
ใส่เลยครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
ผู้ใดเสียมือคนมาเนี่ยโอ้ยานมือดำ
นี่ละค่ะ
นี่แหละค่ะ
ดูนี่ละ โคเลให้ดู
ำ What is Korea?
ภูเขาค่ะ
โอเค
เราเป็นยังครับเราเป็นยัง
เอาก็เปลี่ยนกันไว้เนี่ยเพราะแม่เราผู้เดียวเบิดไหม
ผู้รับหมอผู้รับหมอเบิด
เสียงโซ่ภาพภาพ
แต่ว่ารับหมอเบิดเบิดแล้วเบิ่งหน้าผากนะเจ๊แจ๊ดออกน้ำเฉย
ลดลดค่ะลดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
หอมค่ะ
คลุกเคล้าค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้ผ่าปิดดังออกครับครับ
หอมค่ะหอมจริงๆหน่อกล้วยหักหอมมาก อันอันอันนี้ทำตั้งแต่เมื่อไหร่พี่จอด
ครั้งที่แล้วครับสี่สิบวันครับสี่ห้าวัน
แสดง
รอบสองไงที่เราเอามือรอบสองไงใช่ไหม
หอม หอมหอมค่ะ
ของผมเป็นตัวหนอนอะไรขึ้นมาทำไง
ตัวหนอนไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
เป็นอาหารปลา หลังจากที่ใส่ตรงนี้ถ้าเกิดมันเกิดอาการเหลวหรือว่ามันปั้นไม่ได้ต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่มดินค่ะ
เพิ่มดินนะคะ
อ่าที่
แต่เราค่อยๆใส่เราอย่าใส่เยอะมันจะแฉะ
ถ้ามันเป็นหนอน
มันจะปั้นไม่ได้
มันจะไม่สามารถเป็นตัวได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าจุลินทรีย์ไปกินผิวหนังมันแล้วมันจะตัวใหญ่มันมัน
จอบค่ะระวังจอบค่ะ
มันจะตัวใหญ่เสือ
ลองจอบทางหูเด้อ
มันครับผม
ระวังจอบลบลบลบรัศมีจอบค่ะ
ครับครับผม แต่บ่บ่บ่เสียนะครับ
บ่เสียบ่เสีย
ปลาเนาะ
เราต้องเอากากน้ำตาลใส่แล้วเพิ่ม
ไม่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 มันมันมันบ่เสียครับผม
ไม่ไม่ครับมันไม่เสียครับนั่นคือเป็น
มันเป็นตัวของมันเฉยๆครับ แต่มันไม่ออกฝักก็เป็นไม่เป็นแมลงวันครับ แต่เป็นได้แต่ตัวหนอน
วิธีการเก็บเก็บยังไงคะ
เก็บอะไรคะ
อ่าเวลาเราปั้นแล้วเนี่ยเก็บยังไงคะ เอาไว้ในร่มหรือว่ายังไงคะ
เราปั้นเราปั้นเสร็จเสร็จนะคะ ตากในที่ร่มถึงลมค่ะตากในที่ร่ม
ไว้อ่าระยะเวลากี่วันคะ
ประมาณสามถึงเจ็ดวันสังเกตมันจะเกิดราขาวอ่ะนั่นแหละเตรียมใช้ได้ใช้ได้นะคะ
ค่ะให้เกิดลาก่อนถึงจะใช้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะจุลินทรีย์จุลินทรีย์ทำงานแล้วค่ะเกิด
อ๋อคือจุลินทรีย์เริ่มเดินแล้วใช่ไหมคะ
รา ค่ะ
ในระยะเวลาสามถึงเจ็ดวันก็ใช้ได้ค่ะ
ห้ามตากแดดนะคะให้ตากในที่ร่มค่ะ
แต่ถ้าจุลินทรีย์ไม่เดินนี่หมายถึงมันได้ไหมอ่ะ ถ้ามันไม่เดิน หมายถึงมันไม่ขึ้นขาวเงี้ย
ขึ้นค่ะ
ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ากากน้ำตาลกับไอ้นั่นค่ะจุลินทรีย์เอ็มอ่ะ
ค่ะ
กากน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์
ค่ะ
เราใส่ทั้งกากน้ำตาลมันเป็นอาหารแล้วมันจะไปค่ะ
แต่ขึ้นราขาวนี่ไม่ต้องตกใจไม่เสียแน่นอนใช่ไหมคะใช้งานได้ใช่ไหมคะ
ของก็รวมบอกว่ามันหมู่เบิดแล้ว ขึ้นราคาเต็มดูมันมันหมู่เบิดแล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้หมู่ค่ะ มันกำลังทำงาน
มันมู่นี่คืออะไรมู่เนี่ย
มันเสียค่ะมันเสีย มันเสียมันเน่าอย่างเงี้ยค่ะ
มันหมู่เบิดแล้ว
แต่แต่แต่ถ้าเป็นอาหารของเราถ้ามันมู่เนี่ยกินไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นจุลินทรีย์หรือเป็นอะไรมันจะเกิดราขาวแต่ภาษาลาวเขาเรียกว่าหมู หมู มันจะมีเล็กจุลินทรีย์สองอย่างนะครับ
ผม ผมไอไอที่ว่าโม่อ่ามันโม่เนี่ยผมนึกว่าอันคุณโม่หลายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลอง test ให้ดูหน่อยนะคะ ว่าในหลังจากที่เราผสมแล้ว มันจะทำยังไงถึงจะได้ว่าเออโอเคใช้ได้แล้วนะอย่างเงี้ย test ยังไงคะทดสอบยังไงลองยังไง
มันยังร่วนอยู่
มันยังร่วนอยู่เพราะว่าดินเยอะ
มันยังไม่เหนียวค่ะยังไม่เหนียว
ดินน้อยค่ะ
ฟองมาได้ดี
ดินสองส่วนครับ มันก็เพิ่มมูลสัตว์มาด้วย
อืมเนียนเพิ่ม
อ้าวเห็นไหม
โอเคดี
ก็ชำนาญแล้วอ่ะทำทำหลายแปลงแล้วอะชำนาญเริ่มชำนาญแล้ว
แปลงไม่ลำไยนะครับ
แต่แม่ลำไยนี่ต้องขี่ช้าง
ใช่แล้วจะหมูนี้
โอ้ยที่สเตตัน
เพราะว่ามันสูงดิพวก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้สัมภาษณ์นะคะเอ่อเชิญนิดนึงค่ะว่าเราจะ test ยังไงว่าเอ่อเราจะปั้นได้ จะทำยังไงในวิธีการ test ว่าเออใช้ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อันนี้แต่แฉะแล้วนะคะ
แฉะแล้วใช่ไหมคะแล้วเราจะแก้งานยังไงถ้าเกิดมันแฉะปั้นไม่ได้
เพิ่มดิน
เพิ่มดินเข้าไปใช่ไหมคะ
เพราะว่าส่วนผสมอันนี้มันเยอะเกินแล้วมันจะปั้นไม่ได้เราต้องเพิ่มดินลงไปเนี่ยมันแฉะแล้วค่ะ
ถ้ามันแฉะแบบนี้คือใช้ไม่ได้ เราต้องเพิ่มดินเข้าไปให้มันปั้นได้นะคะ
มันก็ปั้นได้แต่
มันไม่จับก้อน
มันไม่จับก้อน
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่เราเพิ่มดินมันก็
ถ้าเราดินเขายังบ่
ดินหมดค่ะเดี๋ยวไปขุด
เอาดินมาอีก
ไปขุดเอาดินแป๊บนึงเอาถุง
เดี๋ยวพักวิดีโอก่อนเดี๋ยว
เอาถังก็ได้เอาถังถัง
แก้
ค่ะมันก็เลยปั้นยาก
แกมันก็เลยมีแต่แกบ
มันบ่
มันก็เลย
เยอะแล้วแบบนี้
ดินลงอีกเอาดินลงอย่างเดียว ลงไปเลย
เราต้องลงต้องลงฟังเสียงเศร้านั่นไง
ลงลงลง
บนเล็กค่ะเอาใส่บนเล็กนั่นละจบ
อ๋อไอ้ลำนี่เป็นที่ว่าเครื่องสีแบบ
เครื่องสีเล็กครับ
ออกมาทีเดียวเลยใช่ไหม
มันมีแต่
ไม่มีแกบไม่มีลำ
ลำรวมลำไม่แยก
อ๋อ
มันต้องบดอีก
สีธรรมดาหัวเล็กเนี่ย
อืม
ไอ้น้องจามลองลองลองเอาดินตรงนั้นมาปั้นใส่กับตรงนี้ดูลูกโดยที่ว่าไม่ต้องยังไม่สมเออลองกำดูคุณกำได้บ่ปัญหามันเกิดจากอะไรจาก
มันบ่หลายแม่ผมกับพวกไม่ได้สีครับ
เหนียวแล้วล่ะเหนียวแล้วมีทรงเหนียวแล้ว
ฟังเสียงชาวนะ
เศร้าแล้ว
ชาวนะ
เอาแพ็คทีมแม่แพ็คแม่แพ็คแม่แพ็คพี่ออยแม่โอ้ยแพ็คนั่นแพ็ค
ช่วยกัน
นั่นแย่งซิมก่อนมานะ
คุณไม่บอกกันอ่ะให้หาให้หาไว้คนทำนี่หรอว่าอะไร
บอกว่าได้เรื่องเดียว
ว่าซี่ว่าหา
ไปเยี่ยว
แม่มันผักกันกัน
ไปเยี่ยวไปเยี่ยว
ให้ยืนบังก็
เอาต่อไป
เอาต่อต่อต่อหันหน้ามาพูดละ
มีส่วนร่วมทุกขั้นตอน
เมื่อ เมื่อว่าผสมได้ที่แล้ว
แต่ไม่เสร็จสักขั้นตอน
เสร็จหมด
เออ
ตอนสาวๆเนี่ยสง่าติดหลงไหลเลย
เฮ้ยครูค่ะครูครูเปิดฟาร์มอ่ะติดเขาเดี๋ยวนี้
ตัดไม่เปรี้ยว
เขาส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเรามาลองปั้นดูค่ะปั้นได้ไหม
ได้ไหมคะ
ปั้นได้ค่ะ
โอเคได้แล้ว
เอาหานอันกระสอบข้างหลัง
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ปั้นเป็นก้อนตากไว้ในที่ร่มสามถึงเจ็ดวัน
ก้อนกระไรเนาะ
แล้วแต่ชอบค่ะแล้วอยากให้ไหนดีทำใส่ว่าค่ะจะได้ก้อนเท่ากันจะได้สวย
มันจะมีจะมีก๊อกแก้วใช่ไหมก๊อกแก้วน้ำใช่ไหมคะที่เราทานเป็นแก้วน้ำแก้วธรรมดาค่ะ
ๆได้แล้วนะคะเนี่ยปั้นได้แล้วค่ะถ้าเกลียบเยอะเกินไปมันก็จะปั้นไม่ได้อะอันนี้ลำอ่อนมันไม่ใช่ลำอ่อน
แก้วเขา
เป็นลำรวมลำรวมมันก็เลยปั้นไม่ได้ก็ต้องเพิ่มดินเพิ่มดิน
ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่ามันปั้นไม่ได้เราต้องเติมดินใช่ไหมคะ
ที่มันปั้นไม่ได้ก็เกลียบมันเยอะปั้นได้อะสวยงาม
เดี๋ยวไหมคะได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนปั้นเสร็จ
เราสายยัง
มาปั้นกันนะคะทีนี้
เออ
ช่วยกันปั้น อี เอ็ม กันค่ะ
พอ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 ละพอละเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อเออตักก่อนตักก่อน